สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภสุคนวันนี้กับพบพอยานิคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องจ้ายานิก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยบอสบอยโพสต์แคปชั่นแบบนี้ FC แห่คอมเมนต์ตอบรัวๆพี่น้องแม่นอีหยังเนาะพี่น้องจ้าก็คือว่าล่าสุดบอสบอยแล้วก็โพสต์แบบนี้พี่น้องจ้าอ่านให้ดีเนาะพี่น้องจ้าแล้วก็โพสต์ว่าสิไปต่อหรือว่าสิต่อไปว่าซั่นพี่น้องเหมือนเฮาฟังให้ดีได้อว่าสิไปต่อหรือว่าสิต่อไป FC ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆพี่น้องจ้าท่านนี้ก็ว่าอันสาวอัน ตลอดไปค่ะ ไปต่อจ้า ไปต่อค่ะบอส พี่น้อง FC ก้าวต่อไป ไปต่อจ้าและต่อไปครับผม พี่น้อง FC กับคอมเมนต์รัวๆว่า เหนื่อยนักพักบ้างและไปต่อนะคะ ระดับบอสบอยซอแอนต้องทั้งสองอย่างเลยครับ ไปต่อจ้า ไปต่อและต่อไป พี่น้องแล้ววันใดแคปชั่นดีแต่ว่าพี่น้องจ้าไปต่อและต่อไป ไปต่อค่ะ ยี่สิบแปด เจอกันที่ปักธงชัยนะคะ พี่น้องจ้าบอสบอยได้แคปชั่นดีแท้ว่าต้องสิบต่อไปและสิไปต่อล้านเปอร์เซ็นต์ไปต่อยาวๆจ้า ในใจมีทั้งสองไปต่อและต่อไปแม่นพี่น้องเราก็ได้แคปชั่นดีแท้ว่าพี่น้องบอสบอยไหมก้าวต่อไปใจเกินร้อย ไปต่อ ไปต่อและต่อไปไปต่อ เราส่งใจให้แล้วจ้า เต็มที่ครับเดี๋ยวเสียใจที่ไม่ได้ลงมือ แต่ก็ดูกำลังด้วยกำลังใจสนับสนุนครับ ไปต่อสิคะรอดูหน้าฮ้านอยู่ละจ้า เหมาทุกเดือนจ้าบอสต่อไปต่อแล้วก็ต่อไปตลอดไปจ้า FC ก็เหนื่อยก็พักรักก็ไปต่อค่ะบอส ไปต่อจ้า เอ บี รัก เอ บี เสมอจ้า บอสบอย ซอแอนกำลังใจสู้ๆจ้า ในวันที่เรายังมีโอกาสรักษาสุขภาพเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางจ้า แม่นอีหลีล่ะพี่น้องจ้าก็มีโอกาสรักษาแต่ท่านี้แล้วก็ว่า ถ้าหยุดโทรไปเคลียร์เจ้าภาพเองเด้อคอยสิหนีสั่นพี่น้องแล้วบอสบอยแล้วก็ว่า ไม่ได้มีข้อความไหนที่ว่าถอยเลยจ้า มีแต่โปรเจกต์ใหม่กำลังผุดขึ้นสั่นพี่น้องจ้าไม่มีข้อความไหนเลยที่บอกว่าจะได้พัก สุดยอดจริงๆค่ะ ขอให้บอสบอยซอแอนเฮงเฮงปังปังรวยๆเด้อจ้าเด้อเดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเฮงเฮงปังปังรวยๆจ้า พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย